สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้มีกิจกรรม Viral Pass มานะคะ ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ Viral Pass นะคะ เป็น Premium Pass ในราคา ยี่สิบเก้า คูปอง ตอนเราเห็นแล้วก็แบบ เฮ้ย ทำไมมันคุ้มขนาดนี้ บอกเลยว่ากิจกรรมแบบ Premium Pass เนี่ยนะคะ คือตั้งแต่มา มาทุกแบบให้มาล็อกอินอะไรเงี้ย คือคุ้มทุกอันนะ แล้วแบบสกินแต่ละตัวก็คือสวยมากนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ก็ตั้งแต่วันที่สิบสอง นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ระยะเวลาประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆเลยนะ แต่ล็อกอินเพียงแค่ ห้า วันนะคะ อ่ะ ราคาตั๋วล็อกอินนะ ยี่สิบเก้า คูปองนะคะ เดี๋ยวเราทำการซื้อตั๋วล็อกอินพรีเมียมไปนะคะ นี่นะคะ กดซื้อตรงนี้เลยนะ ยี่สิบเก้า คูปอง ปรึ๊บ แล้วก็กดเปิดไปนะคะ นี่ อ่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตั๋วพรีเมียมจะออกแบบออกแนวจีนๆหน่อยนะ นี่มาปรึ๊บสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ และสามารถนี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราอธิบายก่อนเนาะ วิธีรับตั๋วล็อกอิน ตั๋วล็อกอินเนี่ย อันนี้คือรับฟรีนะ แต่นี่นะ รับฟรีนะคะ ห้า วันก็จะมีตั๋วล็อกอินวันที่หนึ่ง วันที่สอง อ่ะ วันที่สาม วันที่สี่ อ่า วันที่ห้านะคะ ใครเนี่ย <laughs> ใครมาเชิญไปแข่งหนึ่งหนึ่งเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็ตั๋วล็อกอิน วันที่ห้า อ่ะ ให้ครบ ห้า วันนะคะ ต่อไปนะคะ ซื้อตั๋วพรีเมียมนะคะ ซื้อที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะคะ ปึ๊บในการเนี่ย ในการแบบ ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยนะคะ ต้องใช้ตั๋วทั้งหมด สอง ตั๋วนะ นี่นะ ห้า วันนะคะ แต่คุ้มมากนะ แบบ อันนี้นะ ยี่สิบเก้า คูปองนะคะ ได้คัมภีร์ขั้นสูงด้วย แล้วก็ได้สกินถาวรด้วยนี่นะคะ อ่า อ่า อันนี้วันที่หนึ่งนะคะ เราขอกดแลกเป็นแพนด้าไปก่อนนะ กดปรึ๊บ Dragon Master นะ วันที่สองก็จะได้เป็นรูนนะคะ วันที่สามก็ได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูง อ่า วันที่สี่ก็ชิ้นส่วนรูนนะคะ วันที่ห้าก็จะเป็นสกินนะคะ ตาลเชิญสกินพรีเมียม ส่วนตัวเราบอกว่าแบบคุ้มมาก เป็นกิจกรรมที่แบบสายแบบไม่ใช่สายฟรีแบบคนงบน้อยอะไรเงี้ย คือคุ้มมากนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการดูสกินดีกว่าว่าสกินของกิจกรรมตัว อ่า Premium Plus เนี่ยนะคะ ว่ามีสกินตัวอะไรบ้างจะสวยขนาดไหนนะคะ เปิดมานะคะจะเป็นตัว skin ของตัววีราซึ่ง skin เนี้ยคือเหมือนแบบนานๆกลับมาทีจะเป็น skin ระดับ limited สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นแบบไม่ใช่นานๆกลับแบบนานๆกลับมาทีออกแบบ แนวฟ้าๆน้ำแข็งน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ป่ะแบบ เออประมาณนี้แหละนะคะ แล้ว skin เนี้ยคือเขาอะเอามาเป็นรีเมคเป็น skin นี้ด้วยนะแต่อันนี้เป็น limited สีม่วงแต่ skin นี้เรามีแล้วนะคะ skin นี้คือสุ่มไปร้อยคูปองเอออะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ skin ตัวต่อไปนะคะ <laughs> นี่นะคะจะเป็น skin ตัวน้อนแก๊กคือบอกไว้ก่อนนะว่า skin ตัวแก๊กตัวเนี้ยเป็น skin ที่แบบเอ่อนานๆกลับมาทีนะคะ คือ เออนานๆกลับมาทีจริงรู้สึกว่าเหมือน skin rare อยู่นะ แบบ ตอนมีกิจกรรมสุ่มอะไรเงี้ยไม่ค่อยกลับมานะคะ แต่ถ้าแบบใครอยากได้จริงๆอ่ะคือให้แนะนำให้ซื้อตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย นี่นะ Premium Pass เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปตัวเออต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ เริ่มพูดได้ชัดละ นี่นะคะจะเป็น skin ของแพนด้านะ นี่จะเป็น skin นี้เหมือนเราแวบๆอะเหมือนเห็นเป็น skin skin ทูป่ะ เป็น skin Dragon Master เหมือนเป็น skin ทูป่ะไม่แน่ใจอะที่แบบตอนนั้นที่กิจกรรมทูอะไรเงี้ยนะคะอ่าเดี๋ยวหรือว่ามันมีหลาย skin เนี้ยเนี่ย อ่าน่าจะเป็น skin ทูนะคะ skin แพนด้าตัวนี้นะ อ่า limited นะคะ เอออ่าเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวสุดท้ายนะคะ นี่นะคะจะเป็น skin ของตัว ยอนอ่ะ ตัวยอนนะคะเป็นระดับ limited เป็น skin แบบ เอ่อเทพๆอะออกแนวเทพๆที่แบบ แต่เหมือนมันมีแบบให้สุ่มราคาอันนี้นะคะ ราคา ห้าสิบเก้า คูปองอะไรอย่างนี้แหละ แต่ถ้าถามว่าเราภายในสี่ตัวเนี้ย เราจะเลือกตัวอะไรนะ ถ้าเป็นเรานะ เราจะเลือก skin ตัวแพนด้านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่านานๆกลับมาทีรู้สึกว่าตัวแพนด้าเนี่ย จะแบบจะดู rare ที่สุดนะคะเนี่ย จากทั้งหมด สี่ ตัวตรงนี้นะคะอ่ะทุกคนคิดว่าแบบเติมแล้วทุกคนอยากได้ skin อะไรก็ไปคอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้าแบบถ้าเราถ้าเรายังไม่มี skin แก๊กนะเราก็น่าจะเลือกแก๊กอะ แต่วีวีล่านี่คือเราไม่ค่อยได้เล่นไงอ่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครชอบไปช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ไว้แบบเออแต่กิจกรรมนี้คุ้มจริงจากใจคนที่แบบทำคลิปสุ่มกิจกรรมทุกอย่างมานะคะ กิจกรรมนี้ดูแบบดูคุ้มสุดแล้วก็แบบใช้คูปองน้อยที่สุดนะคะอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะ